มันต้องเป็นพวกไทยถิ่นแน่ๆไม่ใช่พวกไทยถิ่น มันคือจอมชื่อดังของนครศรีธรรมราช
ไปขบวนนี้มันห้องซ้ำ
ยังไงอยู่ข้างนอกนะ ไม่เห็นมีใครครับแปลว่า
ฮัลโหลใครทำอะไร ฮะใครทำอะไร
โกวา วิสิตสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้โกวาค่ะพี่หม่ำทักทายวงกระเผาและคุณวิจิตรศาสนาเที่ยงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ
โกวาใครไม่เปิดไมค์โกวานะเมื่อกี้
อะไรนะ
ใครไม่ยอมเปิดไมค์โกวาให้มันทันเวลา
มันเปิดไม่ทันครับ
ก็เลยเผลอไปรับปากแก
แล้วพี่วิสิตก็รับปากพี่หม่ำเลย
ครับ พอสั่งผมก็รู้สึก
เปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว
กูไม่น่าเลย
ครับก็เป็นที่มาของหม่ำคิดวิสิตธรรมนี่แหละ
ก็คือพี่หม่ำชวนพี่วิสิตนั่นแหละ
ใช่
หน่อยค่ะ
บ้านอยู่ไหนอะ อยู่บ้านดอนนะกุหลาบ
บ้านดอน
ไม่อยากรู้เรื่องพอของคุณ
โอเคอ่ะ ได้คำว่าลูกต่อ เรียบร้อยได้รับสตอไปเลยค่ะเชิญค่ะคุณกิตจากปุ๋ยค่ะเสื้อแถมจากปุ๋ยไคโตซานค่ะ
แต่มันเต้นเหมือนไอเต้นเหมือนโดนบังคับออกมา
เธอสายตาเธอ และดำสีชอก็ว่า
คุณนิกกี้หน้าบวมครับ
หน้าบวม
หน้าบวมจะเป็นอะไรสักอย่างครับก็ไปหาหมอวันนี้ตอนเย็นนี้
ก็ฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ยุบแล้วแหละ
ไม่รู้มันก็บอกว่าหน้าบวมไม่ได้ถามรายละเอียดเท่าที่ควร ไอ้นี่มันพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไง
โอเค
พิธีกรอะไรของมันวะเนี่ย
ไม่ก็หนูก็อยากจะเห็นภาพว่าโกวา
ก็บอกว่าเสือนี่จะให้เป็นแมวอีก
แล้ว
ใช่ของยาดาก็จะเป็นหน้าไม้
อ๋อหนูใช้หน้าไม้ฟาดเลย
หน้าไม้ใช่ค่ะหน้าไม้ที่ประดิษฐ์เองด้วย
ประดิษฐ์เองแกะสลัก พี่วิสิตยิ้มจ้ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยคนทั้งงานนะ พอลุกขึ้นปั๊บกล้องหันไปนู่นหมดเลย
ใช่
ดูตรงนู้นหมดเลย
อ้ายพี่มีเรียไกลจังเลยทำยังไงดีอยากจะย้ายหินไปนี่
ถามเขาเลยครับ
ชมจันทร์ค่ะ
คุณชมจันทร์
ชมจันทร์สวย
พี่ชมจันทร์แล้วก็พี่ชมจันทร์มากับหมอ
ลูกสาวค่ะลูกสาว
มาข้างหน้ามาข้างหน้านี่มาข้างหน้านี่ลูกมาข้างหน้านี่
ตัวหมุนตัว
หันหน้าลูกหันหน้าลูก
คนนี้
เป็นไร
คนนี้เล่นเป็นอะไรลูก
พักแป๊บนึงก่อนมีเกมไม่เล่นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะคะจะนำโดยพี่มีเรีย พี่มีเรียนั่นแรงฉับเพราะว่าจะให้พี่มีเรียนำเลยนะพี่มีเรียนั่นเปิด
เต็มเลย เป็นม้าของดำของจงของยาดาเขาเนี่ยประมาณ6-7 ตัวตรงนี้นะครับเลี้ยงม้า เยอะมากนะครับมาเดี๋ยวพามาดูโจรนะครับโกวา
หายใจไม่ออก